สกลนครครับซ่อมเครื่องซักผ้าก่อนเฮ้ยมันเพิ่มผมมาซ่อมเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับนี่ได้หยอดให้เบิ่งนะครับเมื่อกี้ผมหยอดไปสิบบาทนะครับ เครื่องนี้ตั้งไว้สามสิบบาทนะครับผมเบิ่งเด้อ เริ่มต้นของมันนะครับ มันจะขึ้นอาการ อีหยังนะครับ จะได้แก้ไขถึกนะครับผม นี่ ติดแล้วนะครับ แต่มันมีเสียงเด้อเดี๋ยวรอแป๊บนึง จะขึ้นโค้ดบ่ นี่ครับขึ้นโค้ด พี อี นะครับ แต่เครื่องนี้บ่มีเสียงเด้อ นะครับขึ้นโค้ด พี อี นะครับอ่าผมเฮ็ดให้เบิ่งก่อนก่อนที่ผมจะซ่อมเนาะ นี่ว่าอันนี้ก็ซื้ออะไรมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ นี่เด้อครับนี่นี่เนี่ย ผมจะเปลี่ยนตัวนี้เด้อ นี่ตัว pressure วัดระดับน้ำนะครับนี่ ซื้อมาแล้วเมื่อวานผมเมื่อวานเนี่ยวันอาทิตย์นะครับ ไปซื้อมา นึกว่าจะได้ซ่อมเมื่อวานนี่ก็เลยไปซื้อมา เดี๋ยวลองบังคับตัวนี้ของเดิมนะครับ ผมถอดออกนะครับ กระเบื้องคือยังใหม่อยู่เนาะ มันคือยังใหม่แล้วลองดูก่อน นะครับ อาจจะเป็นที่นูกัดทรายก็ได้ ขึ้นมาแล้วบ่มีเสียงเด้อ เราดูเราบังคับ ถ้ามันตีได้ก็แสดงว่า เสียได้นั่นตัวเลขขึ้นแล้วครับ นี่เปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวนี้เนาะ ของเดิมนี่ครับนี่ มันเสียภายในมันอยู่แล้วนะครับ ตัวเลขขึ้น มันบุขึ้น พี อี แล้ว แต่ยังไม่ได้ต่อน้ำ เดี๋ยวขอต่อน้ำก่อนครับ แล้วใส่ได้แล้วประกอบเลยทางมุนแล้วนะครับนี่ ทางมุนแล้วนะช่างผ้าแล้ว โอเคครับเรียบร้อยครับผมสกลนครเด้อ เพื่อจะซ่อมเครื่องซักผ้าติดต่อเด้อไปได้เมดครับสกลสกล เดี๋ยวติดมือไว้ใต้วิดีโอคลิปครับ อ่าเมื่อกี้นี้ทำการใส่ปุ่มให้แล้วนะครับ <coughs> ถอดจากปุ่มของเก่าออกนะครับนี่ นี่นี่บใส่ตัวนี้แล้วนะครับนี่ อ่าจะมาใส่เพราะว่าใส่งานในเฮือนนะครับ ก็เลยใส่ปุ่มให้นะครับ นี่ เห็นปะ นี่ครับ เปิดน้ำก่อน test ก่อนครับ test ก่อนครับ หลังจากที่เรา เปลี่ยนอะไหล่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อความ แน่นอนนะครับผม <coughs> ครับส่องผ้าปกติ <coughs> ถ้าเบิ่งน้ำเขา ครับ บรรยากาศดีแท้เนาะ นะครับบ้านนั้น พี่น้อง สกลนครครับอยากซ่อมเครื่องซักผ้าติดต่อได้ครับ ไปได้สุหม่องครับตำบลมงลายเออไปได้ทุกอำเภอครับสกลนครเนี่ย อืม เบิ่งน้ำเข้าวะ <coughs> ครับน้ำเข้าปกติครับใช้งานได้แล้วครับผม อยากซ่อมเครื่องซักผ้าติดต่อได้ครับสกลนคร ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่งครับเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ